รีวิวกระเป๋าแบรนด์ไทยที่มาแรงที่สุดในตอนนี้มาถึงมือน้ำแล้วค่ะ
มา
น้องคือแบรนด์กาเมนตี้นะคะ ถ้าพูดผิดต้องขอโทษด้วยแพ็คมาค่อนข้างดีมากนะคะ
เขา
มากับ care card แบบนี้ เปิดขึ้นมาก็จะมี dust bag และนี่คือน้อง Daily Tote ค่ะของน้ำคือสี gingerbread นะ signature ของเขาก็จะเป็นกระเป๋า tote แล้วก็มีกระเป๋าลูกด้วยน้องน่ารักมากแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีไซน์ค่อนข้างเก๋ detail เขาดีมากนะคะ
น้อง แบรนด์ ดี
ตัดเย็บดีแล้วก็ใช้ material ที่ดี ให้ดู
ให้
detail ชัดๆนะคะ อันนี้คือ stamp แบรนด์ cutting ที่เหลือร้ายมากทุกคน
ขัด
cutting ดีมากน้อง
และ
doodle ตรงสายนะคะ ที่ทำให้กระเป๋าใบนี้ดูน่ารักขึ้น ช่องข้างในกว้างขวางอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็น daily tote นะคะมีช่องเล็กๆแยกสองช่องนะคะ
และ
แล้วก็มีตัวคล้องสองฝั่งนะคะ จะคล้องกระเป๋าลูกแบบนี้หรือว่าจะคล้องกระเป๋าเงินเวลาไปต่างประเทศก็ได้ทำ
มา
What's in my bag กันเขาใส่ iPad ได้ค่ะ ในเมื่อกระเป๋าเราใหญ่แล้วเราก็พกกระเป๋าเงินใบใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้พวกของจุกจิกจะเอายาดมไว้ข้างนอกนะคะ
น้ำ
จะได้หยิบได้ง่ายๆ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเพียบเลยค่ะ กระเป๋าเขาค่อนข้างมินิมอลนะคะ จะหากิ๊บมาแต่งหรือว่าจะหาพวงกุญแจมาห้อยก็น่ารักเนี่ยเพิ่มความน่ารักคูณสิบเดี๋ยวมาหิ้วให้ดูกันเลยค่ะกระเป๋า
เนี่ย ค่ะ
tote ก็จะสามารถคล้องแขนได้หรือว่าจะถือเป็น top handle แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขึ้นไหล่ไปเลยอันเนี้ยชิลสุดน้ำชอบสะพายแบบนี้มากเขาเลิศแล้วก็ราคาดีมากเลยว่าใบเนี้ยถ้าใครยังไม่มีเอานะคะ
น้อง บอก